สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านตาเปียงตำบลสำโรงปราสาทอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้เป็นความโชคดีครับนะครับนะครับพอดีนั่งคุยกับนะครับพี่น้องเพิ่นบอกกล่าวว่าเอ้ยอยู่นี่มีศาลาเก่ามีกองเก่านะครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเมืองศาลาเก่าอันนี้อายุประมาณนี่บ่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบปีนะครับนี่นะครับพี่น้องนะครับเป็นทรงแบบนะครับมีชั้นข้างล่างเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นวัดนะครับเนาะเป็นวัดหรือว่าสถานที่จำวัดของพระสงฆ์เนาะนะครับในฤดูกาลพี่น้องเมืองผมให้เมืองจัวทางขึ้นทางหน้าครับเนี่ยแบบบ่ได้มีการซ่อมแซมเลยนะครับแบบแบบเก่าๆเลยครับเนี่ยนะครับนี่เพิ่งๆนะครับแม้กระทั่งเขาเอิ้นหยังเสาเสาอันนี้ครับเสาเสาล่าวเนี่ยเขาเอิ้นหยังผมจำชื่อบ่ได้เนาะนี่ยังแบบเก่าแบบระเบียงนะครับมึงกระจกครับพี่น้องกระจกแบบนี้บ่มีแล้วนะครับในร้านค้าร้านขายซุมื้อนี้บ่มีแล้วครับกระจกแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่านะครับกระจกแบบนี้หายากมึงหน้าต่างแบบนี้การเข้าริมไม้แบบนี้นะครับถ้าไปถอดดีๆเนี่ยหน้าต่างแต่ก่อนเพิ่นสิใส่ไม้เป็นริมนะครับเป็นริมเข้ากันเป็นเหลี่ยมเลยครับแต่ก่อนเนี่ยเนี่ยเมืองจัวเมืองหยังสังกะสีแบบโอ้พี่น้องเมืองเสาครับไม้แบบ original แฮงนะครับผมเห็นแล้วผมผมมักเลยครับมักความเก่าแก่นะครับเนี่ยการเขาจัวเขาหยังเขาเหลี่ยมเมืองลูกก้งหยังเนี่ยครับพี่น้องพัดลมพี่น้องพัดลมแบบนี้บ่มีขายเลยซุมื้อนี้บ่มีแล้วนะครับเนี่ยผมเห็นเมืองจัวเดี๋ยวผมสิย่างอ้อมมาเมืองฝั่งนี้นะครับนะครับอันนี้อยู่บัดบัดน้ำเปียงนะครับเนาะนะครับแต่ขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่นแนะนำผมมานะครับเนาะนะครับนี่ครับพี่น้องข้างล่างนะครับก็สิเป็นหม่องเก็บของนะครับนี่ครับอันนี้สิเป็นสั้นเป็นพักๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็สิเป็นหม่องวัดหม่องจำวัดของนะครับพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเมืองนะครับพระอาจารย์เพิ่นบอกว่ามีพระเก่านะครับมีพระพุทธรูปเก่าเดี๋ยวผมสิพาไปเมืองเนาะขออนุญาตนะครับนี่นี่ครับโอ้อีกอันนึงที่ผมประทับใจแฮงผมประทับใจก็คือนะครับนะครับมีรูปนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้ากับนะครับสมเด็จย่านะครับนี่โอ้ขนลุกพี่น้องผมขนลุกนะครับผมขนลุกเนาะนี่ผมจะขออนุญาตพาพี่น้องเขาไปเมืองนะครับประตูนี่น่าจะพร้อมกับศาลาเลยครับแบบริ้วสีน้ำเงินแบบนี้เนี่ยซุมื้อนี้บ่มีบ่มีอะไรเลยนะครับซุมื้อนี้บ่มีอะไรแล้วเพราะว่าเก่าแก่แฮงนะครับนี่พี่น้องศาลานะครับนี่บรรยากาศศาลาเพิ่นก็จะเป็นนมัสการ <laughs> หม่องจำวัดนะครับเนาะนี่สวยงามนะครับก็จะเป็นวัดแบบวัดแบบดั้งเดิมนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหม่องจำวัดนะครับเนี่ยทางแบบสั้นนะครับที่พี่น้องเห็นก็คือเนี่ยเป็นผืนใหม่นะครับโอ้มีในหลวงด้วยนะครับอันนี้รเก้าแล้วก็นะครับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับนี่บรรยากาศนะครับนี่คือน่าจะหายากแฮงนะครับนี่เนี่ยหม่องที่พักนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพานมัสการกับเขาไปเมืองพระเดี๋ยวครับเขาไปเมืองพระได้ได้นะครับขอบคุณหลวงตาครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องความความแบบความเพราะว่ามองแล้วมันงามนะครับเขาเป็นมุมนี้เห็นบอกว่าที่พี่น้องเนี่ยขึ้นมาเป็นทับก็คืออันนี้จะเป็นวัดที่แยกเป็นเป็นห้องนะครับของพระอาจารย์นะครับมีการเป็นภูมิปัญญานะครับนี่โอ้พระอาจารย์ อันนี้เพิ่นเอิ้นพระประธานนะเฮ็ดจากหยังครับทองเหลืองเนี่ยครับ โอ้นี่พี่น้อง แบบเก่าเลยครับเนาะอายุอายุหลายปานใดครับหรือว่าตั้งแต่พร้อมวัดนะครับ พร้อมวัดนะพี่น้องโอ้นี่ครับของดีของเก่าแก่นี่พี่น้องใบลานนี่ยังหลายแห่งเนาะครับเนาะพี่น้องผมผมเห็นพี่น้องเมืองจังซี่บรรยากาศศาลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาพี่น้องเมืองพระไกลๆโอ้ อันนี้สิเป็นทรงเหมือนกับอันนี้ครับ ทรง หลวงพ่อโตครับทรงหลวงพ่อโตเลยนะครับพี่น้อง ความเก่าแก่อันนี้น่าจะเป็นขออนุญาตนะครับน่าจะเป็นสำริดครับ สำริดเลยครับนี่ โอ้นี่ครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ของเก่าแก่ครับอยู่ที่บ้านนะครับวัดตะเปียงเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้บรรยากาศศาลานะครับพี่น้อง ศาลาเก่าเมืองพี่น้องเมืองจัวเรื่องครับจัวจัวแบบนี้เนี่ย โอ้ แบบนี้เคยเห็นตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเลยครับเนี่ย โอ้พี่น้องบรรยากาศเนาะขออนุญาตครูบาอาจารย์ที่อยู่หม่องนี้นะลูกหลานมาถ่ายคลิปเพื่ออยากให้ ให้รู้ว่านะครับ ของโบราณโบราณยังยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่นะครับถือว่าหม่องนี้อนุรักษ์ของได้ดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โอเคนะครับ บรรยากาศ โอเคครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะพอกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผู้ใดเมืองก็ขอให้ร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะนะครับอยู่ดีมีแฮงเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ